สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะบุ๋มพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพมาอยู่กันที่นี่ค่ะ ที่เรคาเฟ่มวกเหล็กสระบุรีค่ะ เป็นคาเฟ่สบายๆท่ามกลางไร่องุ่นนะคะ ค่ะบริเวณ outdoor หน้าร้านตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ด้วยโครงสร้างเป็นโครงสร้างแบบอาร์ชนะคะทำให้แสงแดดส่องถึงตัวอาคาร แล้วก็เข้าถึงที่นั่งของลูกค้าได้เลย แสงทองผ้าใบกันสาดของเราจึงมีส่วนร่วมในการทำพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ด้วยการใช้ เอส ที Skylight เพื่อให้สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันค่ะ หลังคาเปิดปิดได้ Skylight ตัวนี้นะคะ มีขนาด สามเมตรสามสิบห้าเซนติเมตรคูณหกเมตรหกสิบแปดเซนติเมตร โครงสร้างเหล็กทาสีกันสนิมค่ะ และใช้ผ้าใบโซล่าแม็กสีเทาอ่อน เป็นผ้าใบ พี วี ซี คุณภาพสูงจากประเทศเบลเยียม เนื้อผ้าเรียบเนียน เคลือบด้วยสารป้องกัน ยู วี กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อายุผ้าใบขึ้นอยู่กับการใช้งานประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีค่ะ กันสาดชุดนี้นะคะ ควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบเกียร์ทดแรงค่ะ ช่วยให้ง่ายและสะดวกในการใช้งาน เบาแรงค่ะ แต่หากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะสะดวกสบายในการใช้งานมากกว่านี้ สามารถเปลี่ยนเป็นควบคุมด้วยระบบมอเตอร์ได้ค่ะ ค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจที่จะตกแต่งบ้านอาคารร้านค้านะคะ ด้วยหลังคา Skylight แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทีมงานแสงทองผ้าใบกันสาดได้ในทุกช่องทางการติดต่อเลยค่ะ และสำหรับครั้งหน้าแสงทองผ้าใบกันสาดของเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมงานที่ไหนนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ